ปลาส้มเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านชนิดหนึ่งที่ทางสมพงษ์ปลาส้มได้นำมาประยุกต์ให้เหมาะกับยุคสมัยเพื่อที่จะได้ทานง่ายแต่รสชาติอร่อยเหมือนเดิม สวัสดีครับผมชื่อนายสมพงค์ปั้นทองนะครับเป็นประธานกลุ่ม แปรรูปปลาบ้านเพชรชมพู ในพื้นที่ของเราเนี่ยมีทุนอยู่แล้วคือเป็นกลุ่มแม่บ้านเราก็เลยคิดว่าการนำปลาส้มมาประยุกต์พัฒนาเพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อออกจำหน่ายสู่ตลาด ขั้นตอนการทำปลาส้มหนึ่งเมื่อเราได้ปลามาแล้วนะครับเราก็มา ขอดเกล็ดผ่าท้องตัดหัวออกดึงก้างใหญ่ออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทำให้เป็นชิ้นพอคำส่วนข้าวเหนียวก็แช่แล้วก็เอามานึ่งพอสุกแล้วก็เอามาล้างล้างให้สะอาดกระเทียมก็เราก็เอามาปอกเปลือกแล้วก็บดหลังจากนั้นเราก็นำส่วนผสมคือกระเทียมกับข้าวเอามาผสมให้คลุกเคล้ากันดีแล้วก็เอาข้าวมาผสมกับปลาคลุกเคล้ากันให้เรียบร้อยบรรจุถุงและพร้อมจำหน่ายครับ
ทางคุณสมพงษ์เนี่ยนะครับเขาก็เป็นแกนนำของโครงการรักป่าสร้างคนแปดสิบสี่ตำบลวิถีพอเพียง ก็ได้รับการอบรมในเรื่องของการทักษะอาชีพที่เกี่ยวกับปลาส้ม แล้วก็มีการพัฒนาตอนนี้ก็ทำตลาดของตัวเองอยู่ ทางปตทเองก็เริ่มที่จะมาทำ พี อาร์ ให้เอาสินค้าชุมชนเนี่ยออกมาจำหน่ายพอชุมชนมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ เราเองก็ยิ้มได้เพราะว่าเราสามารถทำให้ชุมชนยืนด้วยขาของตัวเองได้ ประเทศชาติก็จะยิ้มได้และทุกคนก็จะมีความสุข